สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ ออกตามหานะครับบ้านเซียนนก นะครับซึ่ง ต้องหาไปแบบ มั่วๆครับผมเพราะว่า เผื่อเจอนะครับปรมาจารย์ด้านนกเขา วันนี้ก็มาไกลมากนะครับ ขอวัดระยะก็ประมาณ จากที่พักมาตอนนี้ก็ประมาณ50กิโลแล้วนะครับเข้ามาเกือบถึงตีนภูเขาเลยนะครับผม ข้างหน้านี่คือภูเขานะครับ เผื่อมีนก ภูเขานะครับก็จะได้ดูตัว นะครับเข้ามาลึกมากนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอชมครับจะมี บ้านเซียนนกเขาหรือเปล่านะครับก็ต้องหาไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะเจอแล้วก็จะเข้าไปทักทายไปถาม นะครับเผื่อได้ความรู้นะครับที่มีประโยชน์สำหรับ พี่น้องที่รักนกเขา นะครับผม อ้าวยังไงเดี๋ยวขออนุญาต นะครับขับรถไปเรื่อยๆอีกนะครับผม วันนี้จะ50โลหรือจะ100โลนะครับก็ต้องลองดูครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ครับตอนนี้ก็มานะครับถึงบ้าน เซียนใหญ่นะครับผมก็ไม่รู้จักท่านนะครับก็คือ เดาสุ่มมานะครับพอดีท่านมาจาก ไปซื้อท่อพอดีนะครับก็ ไปมาถึงบ้านท่านครับนกก็เยอะอยู่นะครับผม นะครับนี่คือ คุณพ่อนะครับผม คุณพ่อสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ คุณพ่อชื่อคุณพ่อ
คุณพ่อพั่ว
พั่ว
คุณพ่อพั่วสาราคำ
โอ้ครับผมนี่นะครับเพิ่งมาจาก ซื้อท่อนะครับเมื่อกี้เห็นน้ำผึ้งด้วยเมื่อกี้นี่
ไปซื้อท่อ แม่น้ำพึ่งเอาเก็บไว้แล้วน้ำพึ่งเก็บไว้แล้ว
เกี่ยวไว้แล้ว ครับผม โอ้โหครับคุณพ่อตอนนี้ขอโทษนะครับถามอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณพ่อตอนนี้
70แล้วพ่อ
70แล้วนะครับโอ้ครับนกที่บ้านกี่ตัวครับคุณพ่อเห็นผมมาเยอะมากเลย
70แล้วอายุ ประมาณ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัว10เข้าไป10ตัวประมาณ
10 ตัวประมาณ10 ตัวใช่ไหมครับ
มี 10 ตัว
ครับวันนี้ได้ออกช่วงนี้ได้ออกต่อไหมครับช่วงนี้น่า
ยัง กำลังยากอยู่นี่
โอ
กำลัง้ เสียขาข้าวอยู่มีนกต่อนี่ประมาณ
มีกี่ตัวครับนกต่อ
2ตัวเดียวตันมี เดียวตันเสียงน้อยเสียงเล็ก
เสียงเล็กครับผม
เสียงใหญ่อ่างสามคม
คูอ่าง
มีคู่อ่างเสียงใหญ่
โอ้
นอกนั้นก็นกแอบนกแอบจะมี 1 1 2
ครับผม นกฝึกอีกครับ
สามตัวนกแอบจะแอบอยู่สามตัวมัน้ถึงขวบแล้วน้ำได้ปีแล้ว
โอ ครับ ได้ขวบแล้วใช่ไหมครับผม
ถึงปีแล้ว
อ๋อครับผม
ได้ปีแล้ว
หลิวตันมีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตันมีตัวหนึ่งนี่
เสียงเล็ก
เสียงเล็ก
ครับ ผมขี่เข้ามาเรื่อยๆนี่มันเหมือนว่ามัน ติดนกติดภูใช่ไหมครับเป็นนกภูใช่ไหม
เออมัน นกภู
ครับประมาณกี่กิโลครับจากบ้านพ่อไปที่ภูนี่
ไปหาภู3 โลมั้ง
3 โลเองนะครับถือว่าเป็นนกภูเขาได้เลยเนาะคุณพ่อเนาะ
3 โล เป็นนกภูเขาแหละ
ครับผมสุดยอดนะครับผม เอาทีนี้คุณพ่อมีตัวไหนนำเสนอเด็ดๆครับคุณพ่อนกต่อพาไปดูนกต่อนะครับคุณพ่อ นกต่ออยู่
ตัวเด็ดจริงๆก็กับพ่อขายไปแล้วตัวมันเด็ด
ตัวเด็ดนะ
ขายตัวเด็ดขายประมาณ1,500ละ
ครับ อ๋อ
1,500ขายไป
ครับ
นนสัง ฝากภูทางนู้น
อ๋อข้ามเขาข้ามภูมาซื้อเลย
ข้ามภูมาซื้อแล้วเอา
อืม
นกไปฝากภูกี่ตัว6-7 ตัวละมั้ง
เขามาตามเอา
มาตามมาจากพ่อ
กับคุณพ่อพั่วเนี่ยเนาะ
มาตามมาจากพ่อเขาเก่งทั้งนั้นเลยเขาไป
อ๋อครับผม
ใส่เขา
ครับ
เนี่ยตัว เก่งๆนั่นแหละที่พ่อให้ไปอันนี้มัน
ครับ คือสู้เขาได้สบายเลยใช่ไหมครับ
พ่อก็กำลังฝึกเสาใส่เสานะพ่อ
อ๋อครับใส่ไม้เศร้าเนาะ
ขึ้นต้นไม้มันไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้จะเปลี่ยนสไตล์มาเล่นไม้เศร้าแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ
ไม่ทราบครับ
เพราะว่าขึ้นต้นไม้มันก็อันตรายเนาะคุณพ่อเนาะ
พ่อจะเล่นไม่ทราบ แมน
ครับอ๋อครับผม นี่นะครับเดี๋ยวไปดูนกหลิวตันนะครับคุณพ่อนะ
นี่เหลียวตันดูเลยนี่เหลียวตัน
ครับ เสียงเล็กใช่ไหมครับตัวนี้
เสียงเล็ก
ครับเอาลงมาดูเลยไหมคุณพ่อเนาะ
ได้ลงมาดูก็ได้
ครับ
เป็นเหลียวตัน
โอ้ เป็นนกฝึกใช่ไหมครับหรือยังไงเป็น
ได้ฝึกได้มาเสลยได้กี่ตัวได้6 ตัวแล้วมั้ง
อ๋อครับ
เสลย6 ตัวแล้ว
นกฝึกปีนี้ใช่ไหมคุณพ่อ
ฝึกไกลๆได้ 2 ปีแล้วยัง
โอ้ได้2 ปีแล้วถ้างั้นน่ะ อ๋อครับได้นกประมาณ
6 ตัว
6 ตัวแล้วนะครับนี่
เป็นเหลียวตัน
หลิวตันอันนี้นกป่าร้อยใช่ไหมคุณพ่อ
นกป่า
นกป่าร้อยนะครับ
ร้อย
นี่ครับผมดูตัวตนนะครับหลิวตันนี่หายากไหมคุณพ่อหลิวตันนี่ครับ
โอ้หายาก
ครับ อันนี้เป็นนกแถวบ้านนี่ใช่ไหมครับหรือว่า
นกนี่นะภูเนี่ยนะนกภูเนี่ย้
โอ คำนกภูเขานะครับหลิวตัน
นกภูเขาเนี่ยแหละ
เสียงเล็กมี
มีมัน
อ่างมีอะไรไหมคุณพ่อหรือหลิวตันอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวตันอย่างเดียว
หลิวตันอย่างเดียว
ไม่มีอ่าง
ไม่มีคู่อ่าง
มันมี ก็นานๆมันจะมีคำเดียวนะ
อ๋อครับบางคือบางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
จะมีอ่าง มันขึ้น มันก็มีอ่างคำหนึ่ง
โอ้มีอ่างคำหนึ่งนะครับผม นี่ครับคือนกหลิวตันเสียงเล็ก เล็กยังไงเล็กแหลมเล็กยังไงคุณพ่อเล็กเล็กพอดีหรือว่าเล็กกลางไปหาหรือยังไง
เรียกพอดีมันหวงเสียงหวงอยู่
โอ้เสียงเล็กแหลมหองด้วยใช่ไหมครับ
หวงอยู่
ครับครับนี่แสดงว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ออกฝึก
ยังไม่ทันออก
เพราะว่าหางยังยาวอยู่
หางยังยาวอยู่ ออกกันยากเดี๋ยวนี้
ครับ
ยากน้ำข้าวละ
โอ้ลงนาเนาะคุณพ่อเนาะ
ลงหน้า
มันก็เลย นั่นนิดนึงนะครับอันนี้คือ นกติวตันนะครับเสียงเล็ก ครับไหนนะคุณพ่อนกอ่างตัวไหนนะครับ โอ้เนี่ยนะครับกรงสีเหลือง
มันเสียงใหญ่
ๆเสียงใหญ่ใช่ไหมครับคุณพ่อตัวนี้
เสียงใหญ่เสียงใหญ่ ใหญ่ก็ไม่ใหญ่แล้วเสียง เดี๋ยวว่าใหญ่แล้วไป
อันนี้เป็นนกต่อแล้วใช่ไหมครับ
กำลังฝึก
อ๋อกำลังฝึกอีก
กำลังเอาออกแล้วเอาออก3 ครั้งแล้วแต่ไม่มีนกป่าไม่มี
ออกสาม อ๋อครับ
เป็นนกคารมนี่
อ๋อเป็นนกคารม
โอ้ยคารม
ขัดหนุน
โอ้ยหนุนทุกอย่างทุก ทั้งอ่างทั้งหนุน
อ๋อครับ
แต่ ถ้ามีนกป่ามันจะเข้ากล้าเข้าเหยียบไหมนี่ มัน
มันเก่งใช่ไหมครับมันเก่งเกิน
เก่งเก่งมากๆเลย
โอ้เก่งเกินก็ไม่ดีใช่ไหมคุณพ่อ
ย่านมันเกิน
เอา
เอาว่าเฮียกไหลไปเลยเหมือนกับคูเลย
นะครับ
ลงสลับไหลเลยไหลเลยไหลเลย
ครับ เป็นนกป่าร้อย
นกป่าร้อย
อันนี้ก็แถวนี้อีกนกแถวนี้อีก
นู่น
บนภู
บนภูกลางภูเลยแหละ
โอ้นกกลางภูเลยไหมครับตัวนี้
กลางภูเลยนนเขาสร้าง
โอ้ครับผมครับผมนี่
โอ้เขา พอดูตำรา เนี่ย ข้อที่คอเนี่ย
ครับตำรา
มันไม่มีแถวนกมันขยันนี่เลยขยัน มีคารมมากอีหลี
โอ้ก็คือไม่ลายคอ
ถ้าลายคอเป็นแถวเป็นแนวมันคารมไม่มีหรอกคารมไม่ดี
มันต้องแตกกระจาย
มันต้องแตกกระจายอย่างนี้
ครับอ๋อ
โอ้ดูตามคลิปมาล่ะ
ครับ
ตามตำราที่ ผู้เฒ่าเขา
เขาพูดมาครับ
บอกมาโอ้แมนได้ดีอ่ะ
อันนี้ จริงๆเลยใช่ไหมครับ
จริงเลยของแท้เลยนะโอ
ครับ ครับโอ้นี่ครับนี่ครับ
้
อาจจะดิ้นตื่นผมนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
มันกลัว
ครับตื่นคนหน้าใหม่แถมถือกล้องอีก
หน้าใหม่สิดอก เสียถือกล้องหน้าใหม่เสื้อ
ครับ <laughs> ดิ้นครับอันนี้
ดูลายข้อโอ้ยมุนอ่อยปล่อย
ครับ ครับ
โอ้ยคารมเนี่ยเอาว่า มันเหี่ยกนี่ คือมันคู่เนี่ยไหลเลย มันบ่หันใจ
ครับ
มันไม่หันใจเลยโอ้ยนี่
จนคุณพ่อกลัวว่ามันจะเก่งเกินไป
โอ้จะเก่งเกิน
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะไปใช้ที่มีนกป่าก่อน
นกกลัว อ๋อ
นี่ไปใส่ดู แถวนี่เล่นมาใกล้ๆ
ครับ
ไม่มีนกพอตัวดึกโอ้ย
เขาครับผมยังไม่มีนกป่าลงมาจากภูใช่ไหมครับ
เห็น อ๋อนกป่าเขามาบ่คือคู่คักแท้
อ่า
พอในยามของใจส่วนมันมีนก อะไร นกจอกนกจอก
นกกระจอก
นกกระจอกฟ้าน
ครับ ครับ
บินเข้ามา
มันก็เลยคูใส่
โอ้ยมันคู่เหมือนนก เขาเข้ามาเลยนะป้าที่โทษ
ครับผม โอ้อันนี้นกกี่ปีแล้วคุณว่านกอายุกงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนกตัวนี้
มานี่ครับ นี่นะปีกว่าๆมั้ง
อ๋อ
ได้ปี2-3 เดือนเนี่ยมั้ง
ครับปี2-3 เดือนนะครับอันนี้คือ หนึ่งกุกเสียงใหญ่คูอ่าง
ผู้อ่างสามความ
คาลมจัดจ้าน อ่างสามนะครับ
บางครั้งก็
คารม จัดจ้าน
มีโอ้ยจัดจ้านมากเลยนกตัวนี้
ครับผม ก็อยากจะถ่ายใกล้ๆอยู่นะครับแต่ว่ามันนกมันตกใจนะครับก็ห่าง
มันบ้าน ใครนก ยังน้อยอ่ะ บอกนะว่าโอ้พ่อใหญ่มันมาฟังกันนี่เนาะพ่อใหญ่
ๆอืม
ให้ซาเอาสั่นคนใส่หาพันหาพันเนาะโอ้ยบอ
ครับ <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เกิดมาโดนแล้วกูเห็นนกเขาล่มคักเป็นตัวนี้แล้วว่าสั่นแล้วว่า กูเห็นนกมาคักแล้วว่าสั่น
<laughs> ครับผม
จักสิมันว่ามันเท่านั้นล่ะ
เออจะมาไม่มานั่นอีกทีนึงนะครับ
อันนี้ ไปดูฟังมันสนุกเราก็
โอเคเราชอบแล้ว
ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่านะ
ครับอันนี้ก็ต่อได้กับมือใช่ไหมครับนี่
ต่อได้กับมือไม่ใช่ได้กับมือหรอก
ครับ
ไปต่อนำกันกับแถวบ้านคนนนท์สร้างใช่ไหมล่ะ
ครับ
เขาอยู่ตีนภู
ครับ
ไปเอาคำ เขาได้เสีย500เพราะว่า อยู่ฟังคารมมันอยู่ป่าจะไม่ขยันเท่าอยู่บ้านเลย
อ๋อ ครับ
โอ้แต่มันฟัง
อ๋อครับ
ดี
คือคุณพ่อเห็นแล้วปุ๊บนี่ถ้าใครต่อ
ได้ เขาต่อได้
ได้ให้ 500เลย
เขา
เขาคนนั้นเขาต่อได้
ไม่เข้านกเขาเขาได้ มันไม่มานกเรามัน
<laughs> อ่า
เข้านกเขาเขาได้มัน
ครับก็เลยต้องยอมเสียตังค์ 500
เขาว่าจะไม่ให้หรอกเขาว่าจะไม่ให้หรอกโอ้ย เจ้าถบเตี้ยวท่านให้ผมไปเลี้ยงเอา สู่คนหนุ่มสู่อะไร ลูกตัวนี้มีหรอกไม่พอซะกูให้500คือว่าเอา
อ่า <laughs> นกใหม่ซื้อ500
500อยู่แล้ว
<laughs> ก็ถือว่าหนักอยู่นะคุณพ่อเนาะ
โอ้ย
นกใหม่ซื้อ500นี่ไม่ธรรมดานะครับ
แมน
อย่างน้อยก็ถ้าอยากซื้อก็100
พันฟัง
200เองนะคุณพ่อเนาะ
โอ้ย
อ่า
100 200เท่าละ
อ่าแต่อันนี้ให้ 500
อันนี้ฟังกับหูโอ้ยฟังกับหูเนาะ
<laughs> แต่ดันเผอิญว่ามัน
โอ้ยมีอ่าง
ไม่มาเหยียบของเรา มันไปเหยียบของเขา
มีอ่างพร้อมเนาะ
ครับก็จัดเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ทั้งมันจัดทั้งอ่างเนาะ
อ่า ครับนี่คืออันนี้คือทีเด็ดของบ้านแล้วนะครับตัวนี้
เขาคิดเห็นจะนี่เลยนี่
เออ ครับนอกนั้นก็จะมีอะไรอีกคุณพ่อนอกนั้นก็จะมี
มี ก็จะมีนกมีแต่นกแต่แอบนะ
ครับ
นกแอบตัวใดขันขึ้นบ่ได้นะ
ครับมีอ่างไหมครับนอกจากตัวนี้เรามีนกคูอ่างโอ้
ไม่มี อยู่ตันพอดูมีคำหนึ่ง
มีหลิวตัน ครับ
มีอ่างคำหนึ่ง
มีอ่างนานๆทีขึ้น
เวลามันห้าวมัน
เวลามันคึกจัด
มันขึ้นจัดมันจะมีอ่าง
มันค่อยออกอ่าง
มันจะออกอ่าง
ครับผมครับผม เอา
แต่ว่าขึ้นต้นไม้ปั๊บลงมาสาวเลยเนี่ย
ครับ อืม
ขันเลย นะ
ครับอันนี้หลิวตันนะครับ
อันนี้ตัน
ครับ
อันนี้นกคารม
อ่า
อ่างคารมเชียงใหญ่
ครับผมเอาเก็บก่อนคุณพ่อเพราะว่ามันดิ้น <laughs> ผมกลัวมันนั่น นะครับมันแปลกหน้าครับเพราะเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
ของมันพ่อ
ฝั่งนู้นก็มีอีกคุณพ่อมีที่เด็ดไหมครับฝั่งนู้น
มันมีแต่นกมันมีนกใหม่นะ
นกไม้นะครับ
นกแก่
ครับอ๋อนก
แต่มันก็ใช้ได้อยู่
แสดงว่าส่วนมากที่พ่อเลี้ยงไว้ตอนนี้คือมีแต่นกฝึกใช่ไหมครับนกฝึกซะส่วนใหญ่
มีแต่นกฝึกอันนี้เสียงกลางกลางไปหาใหญ่กลางไปหาใหญ่
ครับ อ่า อันนี้เสียงกลาง กลางไปหาใหญ่
ตัวนี้ก็เสียงกลาง
นะครับ กี่กุกพ่อตัวนี้เสียงกลาง
กุกเดียว
นกหนึ่งกุก
กุกเดียวหมด
กุกเดียวหมดเลย
นกเลียว เหลียวตันเหลียวเหยียบตันอยู่ตัวนู้น
หลิวห้อย
อยู่ห้อย
ครับ
แล้วนั่นก็ สองกุกห้อย
โอ้สองกุกห้อย ครับผมนกก็มีประมาณนี้
เออ ตัว
ครับผม
เขาไปฝึกให้ ยังไม่ทันไปดูเลย
อืม
บ้านเนี่ยบ้านคำป้อม
ครับ
เป็นนกคารมแต่คารมมันนกขยันนี่สิมันไม่มีขัดนะ
อ๋อ
มันหนุนไม่ขัดนะแต่ว่าเรื่องเลือกนี่ขยัน
เป็น ขยันแน่นอน
ขยัน
มีหนุนอย่างเดียวหรือว่ายังไงครับหรือ
ไม่หนุน
ไม่มีอะไรเลยเป็นนกโล่ง
ไม่มีอะไรจะ โล่งๆแต่ว่ามัน
เร็ว
เร็ว
โอ้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับขอให้มันเร็วนะคุณพ่อเนาะ
เขา มันเร็วมันเป็นนกเสียงกลาง
ครับ
เขาไปฝึกดู
เสียงกลางเขาไปฝึกอยู่
เขาได้หรือไม่ได้นั่นมันจะสืบด้วยไปสืบดู
นะครับ ต้องไปตามดูผลงานเนาะคุณพ่อเนาะ
ไปตามดูผลงานอยู่
ครับผม
ยาก
ครับเอา
ทีนี้แล้วธุระแล้วพ่อก็จะเล่นได้แล้วนะ
อ๋อครับผม
นกก็ยัง นกเยอะแต่ไม่ขันนกป่า
โอ้ช่วงนี้คือ
ช่วงนี้มันยังลงอยู่
ยังไม่คึก
ยังไม่คือ
ยังไม่คึกนกป่าเนาะ ครับเอาเดี๋ยว
เพราะมีอยู่ดง
คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวต่อไปจะถามเรื่องความรู้นะครับที่คุณพ่อเลี้ยงมานะครับว่ามีความรู้อะไรบ้างที่จะบอกลูกบอกหลานนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้รับทราบก่อนใครเลยสำหรับผมกับ พ่อพั่วนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปที่2สวัสดีครับพ่อพั่วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ